เอเซนดิโอ
ตึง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 
เอ๊ะ
อันนี้โรงเรียนสอนนินจาแล้วนารุโตะแล้วเนี่ยมึง
ถามจริงเหรอเนี่ยต่อไปภาษาเด่นแล้วนะ
หัวปักตึ๊บบันไดฟาดคอ
ต้อง
ก็เปิดหันออกได้ไหม
เปิดหันไปทางทิศตะวันออก เหรอ
ได้ ได้ครับได้ เราจะเริ่มงานกันณบัดนี้ ใช้คาถาลูมอสปุ้งส่องไฟส่องสว่างออกมาจากปลายคาถาของคุณ
เขามีเหรอ
ได้เหรอ
เฮ้ยคุณมีปะ
ไม่มี
เอ้าใช้ไม่ได้สิ
อันนี้มาจาก
ใช่สิริ
อันนี้เอาเผื่อท่านผู้ชมไม่รู้
คอนเทนต์
ทำได้ iPhone สามารถ
เรียก Siri แล้วเปิดไฟได้
Siri พูด Lumos ปุ๊บไฟฉายขึ้น
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
นะครับ iPhone เข้านะฮะ
นี่ตั้งเองวะ
มันเป็น
เครื่องทุกเครื่อง
ทุกเครื่อง
เฮ้ยแล้วถ้าเรา
นี่คือความน่ารักของ
แล้วถ้าเรา expecto patronum ใส่ Siri ทำไงวะ
ตาย เข้ามาเลือก
นอกจากนี้ครับในห้องเนี่ยคุณเห็นว่าที่ที่คุณเดินเข้าไปเนี่ยมันเป็นเหมือนแท่นกระดานที่ยื่นออกไปจากพื้นที่ที่ว่างเปล่า เหมือนกับแท่นกระโดดของ
เหมือน springboard
เหมือน springboard และข้างล่างนั้นนะคุณเห็นว่ามันมืดลึก
ตกไปตาย
ไม่เห็นอะไรเลย
ตกไปตายนี่
เฮ้ยอย่างนี้ต้องมีใครเอาไม้กวาดมาหรือเปล่า
สำลีต้องอาคิโอเปล่า
ผมมีนี่ผมมี Incendio เสกให้ไอ้จับบะเฮ้ยลอยลงไปดูได้
คุณจะจัดเลยไหมครับ
มึงไล่ถูกแล้วกัน
โอ้โหดู
ไล่ด้วยความมั่นใจ
เผื่อเดี๋ยวมันเป็นอะไรไปกูแข็งแรงกูตกมันยังเจ็บไม่เจ็บมาก
airtime น้อยเลย
ใช่
เอาได้ ใจไอ้หมอนี่ใจเขาถึง
โอเค
ผมเตะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เพราะผมคือจอห์นนี่อังกฤษ
คุณชอบภารกิจอยู่แล้ว
ใช่ผมชอบภารกิจ
ผมลืมบอกกฎทางบ้านนะครับในเกมเนี่ยเป็น system ที่ตั้มคิดขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ถ้าการไล่คาถาเนี่ยเราจะต้องพูดชื่อให้ถูกต้องเป๊ะโดยไม่เคอะเขินไม่ตะกุกตะกักถ้าพูดผิดเนี่ยถือว่าเราไล่ไม่สำเร็จและอาจจะมีอะไรแปลกๆ
ผลที่ตามมา
ใช่ครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ ใส่คาถาใส่จอห์นนี่อังกฤษ
โอเคครับ
เอเซนดิโอ
ตึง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 
เดี๋ยวมันไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
โอเคอ่ะคุณค่อยๆลอยขึ้นครับผม
ผมเตะเขาให้ค่อยๆลอยแล้วก็ค่อยๆให้เขาไปหาตามชั้น
โอเคครับคุณค่อยๆหาตามชั้นครับ
เฮ้ยเรามองเห็นเหรอ
มองเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะไปเอาเทียน
โอเคครับตอนนี้มืดมากผม
เฮ้ยเพื่อนส่งเทียนส่งแสงมาหน่อยโว้ยมองไม่เห็นเลย
แป๊บนึง วิงการเดียมเลวิโอซากระตุกมันเข้ามา
คุณมีเหรอครับคุณมีใช่ไหม
มี
คุณอยากจะเก็บไว้ใช้ไหมคือห้องสมุดเนี้ยมันมี2ชั้นคุณสามารถกระโดดเอื้อมไปหยิบมันมาได้คว้ามันมาได้
เรากระโดดสูงนะเรากระโดดสูง
ไม่ได้สูงมากครับคว้ามาได้
ถ้างั้น
เรากระโดดสูงเราไปกระโดดหยิบมาให้ไหม
กูซับเลยกูซับกูยับ
กูยับขอกระโดดหยิบเทียน
ได้ครับคุณนะครับคุณกูยับคุณวิ่งไต่จากโต๊ะที่อยู่ตรงกลางครับปุ๊บแล้วก็เตะกำแพงที่อยู่ด้านข้างปุ๊บแล้วคุณก็หยิบไปคว้าเทียนมาปุ๊บเท่ๆเลยครับ
โอ้โห
แล้วตีลังกากลับลงมาได้10แต้มค่ะ
โอ้โห
เทียนดับ
10แต้ม
ผู้เล่นครับผู้เล่นไม่ดับมันเป็นเทียนเวทมนต์ครับ
เทียนไม่ดับอ๋อเทียนมันจุดแล้วด้วยดีป่ะ
ใช่
ขอให้เกลม
อันนี้ให้ผมเหรอ
เออ
แล้วต้องใช้สิให้ใครอะ
ไม่ระหว่างกระโดดลงมาคือพลาสพอดีแล้วก็กระโดดลงมา
โอ้โหเท่มาก
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมใช้เวทผมต้องลงมานะไหม
ใช่ครับผมโอเคครับคุณ
ข้ามไป
เอาจอนี่ลิสครับ
ครับ
ทอย intelligence check หน่อยครับว่าคุณจะหาหนังสือได้เร็วแค่ไหนฮะ บวก int ครับผม 21โอ้โหคุณเห็นเลยครับคุณลอยไปมันคุณหันมา
อุ้ย
นี่เต่ากี่แต้มมัน
มี20
เฮ้ย อันนี้หรือเปล่า
คุณเห็นเลยครับว่าหนังสือเล่มเนี่ยมันเป็นหนังสือที่ใสเหมือนกับก้อนน้ำแข็งเหมือน
นี่ไง
กระจกเลยครับแล้วคุณเห็นว่ามันมีอักษรสลักสีทองเป็นภาษาที่คุณไม่เข้าใจสลักอยู่บนเล่มนั้นครับคุณเห็นว่ามันมีเหมือนควันไอเย็นออกมาจากหนังสือเล่มนั้นด้วยครับ
เฮ้ยพวกเราเจอแล้ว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 
เฮ้ยเอามา
ใช้ใสใสไหมใสใส
เออใสใสอะใสใส
ใช่ที่เหมือนน้ำแข็งอะ
มีควันด้วย
เราเอาลิ้นแตะดูดิ
มันเย็นด้วยเหรอ
เย็นเย็น
แสดงว่าของจริง
เอาเทียนร้อนเอาเทียนร้อน
เราเทียน
ดีนะมีเทียน เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยอันนี้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอา inspiration ไปครับผมเฮ้ย inspiration คือพี่วัดได้แต้มจาก DM ที่อยากให้
ถูกใจ GM
ถูกใจ DM
ถูกใจ
ไอตอนลิ้นติดน้ำแข็งกัน
ลิ้นติดน้ำแข็งได้จริงได้จริงตอบนี้ได้จริงสามารถ reroll ได้หนึ่งครั้งครับ
โอ้
ชอบทางนี้ว่ะ
ชอบทางนี้ดีกว่า
ตอบนี้ได้จริง
reroll เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้
สองคนนี้เตรียมเล่นตามเลยนะพี่แตงโมบอกกูลงไปชักแทบตาย
ไอเรา
เดี๋ยวจัดให้นะพี่แตงโม
ไอตอนเล่นเราเป็นคอเขาไม่หาหรอก
เขานั่งเงียบ
โอเคโอเค
เฮ้ยแต่อ่านน้ำอ่านไม่ออกอะเรา
เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน
เดี๋ยวจานมาเดี๋ยวจานมา
คุณสำลีครับขอ intelligence check หน่อยครับ
เช็คว่า
เดี๋ยวผมบอกฮะ
โอเค
อุ้ย3โอเคคุณได้ยินเสียงรอยเท้าคุณจำได้ว่ารอยเท้าของครูกำลังเดินกลับมาแล้วครับ
เร็ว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 
เสียงครูกำลังมาแล้ว
เดี๋ยวไปดัก
หยิบออกมาครับฟืบ
ปุ๊บคุณสัมผัสได้ถึงความเย็นครับคุณหยิบออกมาได้ไม่มีปัญหาอะไรครับผม
ขอเอาลงหน่อยเอาลงหน่อยเอาลงหน่อย
เอากลับมากลับมา
ค้างอยู่
โอเคโอเค
มาแล้ว
นี่อ่ะ ใครเก่งใครฉลาดอ่ะ
เอ้ยใส่ถุงมือก่อน
ไม่ค่อยฉลาด
ผมไปดักอาจารย์
ใส่กระเป๋าไว้แล้วกัน
โอเคครับคุณเดินออกไปหาอาจารย์ครับ คุณเห็นอาจารย์เดินมาพอดีอ่ะนักเรียนว่าแต่นักเรียนผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้วล่ะ
อ้าวไม่ได้อยู่กับอาจารย์เหรอครับ
โอ๊ยนางบอกว่านางเข้าห้องน้ำแล้วครูก็รอตั้งนานแล้วไม่เห็นมาเลยล่ะ
ไม่เห็นเลยนะครับอาจารย์
เดี๋ยวไม่ได้อยู่ด้วย
อ๋อ
มาแล้ว
ออกมารับ
อาจารย์ระหว่างคุยกันแอบออกมาพอดีออกมาพอดี
พวกผมหาหนังสือกันอยู่
พวกคุณจะออกมาหมดเลยนะครับออกมาจากนั้นออกมา
แล้วก็ปิดห้องให้ดีๆเลย
ประตูมันปิดของมันเองอัตโนมัติ
ให้อาจารย์ไม่รู้ว่าเราเข้าไป
โอเคได้ครับผม
แล้วตอนนี้ขอใช้ skill ย่องตอดไปข้างหลังอาจารย์ค่ะ
โอเคได้ครับทอย
อันนี้เหรอ
dexterity check ครับผม ไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้น
12บวก2ค่ะ
โอเค ผ่านครับผมคุณย่องผ่านชั้นหนังสือที่รกรุงรังผ่านไปได้โดยอาจารย์ไม่เห็นเลย เอ้าเหรอ
นี่ผมหาหนังสือกันอยู่เนี่ยอาจารย์
เออว่าแต่เจอหรือยังล่ะ
อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
อ๋อดีดีดีอ่ะอ่ะอ่ะก็อ่ะออกไปได้แล้วออกไปได้แล้วคุณจะปิดห้องแล้วคุณจะ
แต่ว่าขออาจารย์เซ็นก่อนครับเดี๋ยวผมสวย
อ๋อใช่ใช่ใช่ฉันลืมไปเก่งมากเธออ่ะเซ็นนี่จ้ะคืนวันเปิดเทอมหน้านะจ๊ะ
โอ้โหขอบคุณครับ
เนี่ยอ่านยาวๆเป็นเดือนเลย
สุดยอดไปเลย
โอเคจ้ะ
อาจารย์อยู่ที่ไหนอะคะ
อ้าวนี่ไงอาจารย์
กลับมาแล้ว
นี่เธอเป็นไงบ้างเนี่ยครูรอเธอตั้งนาน
เรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์
หายหมดแล้วเนาะ
หายค่ะ เรียบร้อยค่ะ
อ้าวสรุปเป็นไรกับตัวเอง
ห่วง
เมื่อกี้ชักเพราะว่าปวดห้องน้ำมากเกินไป
อ๋อ มันเก่งไง
มันเก่งมันเก่ง
หูรูดเขาไม่ค่อยดีครับอาจารย์
นะ
สงสัยเผื่อไปกิน
ถูกเวลา
น้ำยาของอาจารย์สเนปอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อุ้ยใครอ่ะ
กูคุยกับใครเนี่ย
ไม่ได้
เขาปวดท้อง
เอาเป็นว่าทุกคนกลัวผมพูดถึงอาจารย์สเนปกลัวนิดนึงเมาอาจารย์ให้อาจารย์ฟังกลัวนิดนึง
อะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปก่อน
เป็นอะไรเนี่ย
เขาจะเอาแต้ม
มึงเอาเฮ้ยเหรอยังไม่พอเหรอ
ไม่เอาให้หมดเหรอ
หรือมัน
ไปคนอื่นไม่มีพี่
หรือมัน
acting พอดี
โอ้ยพวกเธอดิวุ่นวายจริงๆเลยอ่ะไปก็ได้แล้วไปก็ได้แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปิดเทอมจ้ะ
ขอบคุณครับ
ก็ปิดประตูพวกคุณก็ออกมาปั๊บล็อกห้องครูก็เดินไปอีกคนละทางของพวกคุณครับ ตอนนี้จากที่จำ quest ได้คุณจำได้ไหมครับว่าเขาให้คุณไปไหนต่อฮะ
ให้ไปที่สนามควิดดิช
โอเค
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ขอดูหนังสือหน่อยดิ
มันมีอักษรรูนที่เราไม่เข้าใจอ่ะ
อยาก
คุณเปิดเลยไหมฮะ
ขอดูหน้าปกก่อน
ยีบอกไว้ดิ
โอเคครับคุณเห็นหน้าปกว่ามันมีสลักเป็นอักษรที่เหมือนอักษรรูนที่คุณไม่เข้าใจครับ
เราน่าจะเอาหนังสือดิกชันรูนมา เราไม่หยิบมันด้วยวะ
โอ้ยต่ำนี้ว่ะต่ำนี้ไปดิเดี๋ยวมันไม่ใช่ roleplay แล้วมันเล่นยิง
เล่นจริงเลย
ดิชันรูน
หมายถึงเล่มนี้ที่ยืมมาหรือเปล่า
เฮ้ยหยิบมาด้วยเหรอ
เฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยเอาดีเอาจริงเปล่าเอางั้นอ่ะผมให้คุณดี10แล้วกันว่าคุณหยิบมาได้ไหมขอเกิน15นะ
สบายสองเล่มนี้หรือเปล่า
มึงหยิบมาเล่มแล้ว
เล่นแล้ว
นี่ดิกชันนารีจริงๆไม่ใช่ดิกชันรูน
ว่าแย่จังภาษาอังกฤษล้วน
ดิชันรูน
เออ
ดิชันรูน
ลองให้สำลีดูดิมันเพราะว่ามันฉลาดสุดในพวกเราแล้วนี่
โอ้ยกูเหนื่อยเหลือเกินดูดิ
ครับคุณทอย intelligence check มาครับผม
ผมเอา หนังสือน้ำแข็งนี่มาเทียบกับดิกชันนารูน
ดิกชันนารูนไม่มีเราไม่ได้หยิบมา
เอาไม่ได้เหรอ
หยิบผิดเล่มด้วยความรีบ
เอานะ
ครับผม อุ้ยเกี่ยวขี้เมื่อกี้
อุ้ย8
บวก3เป็น11
คุณรู้แค่ว่ามันเป็นอักษรเวทมนต์เก่าครับ ซึ่งอักษรพวกนี้เอาไว้สลักเวทมนต์ไว้ข้างใน
มันจะเป็นเวทมนต์โบราณ
ถ้างั้นเราก็เอาไปให้ไอ้
แจ็ค
ไอ้แจ็คเลยไหม
มันน่าแปลกนะ
แล้วแจ็คมันจะเอาไปทำไม
ต้องห้ามมันทำอะไรอ่ะ
ใช่แล้วเป็นงานปาร์ตี้มันต้องสนุกสนานเนี่ยเอาเวทไปทำไม
เออดิ ทำไมไม่เรียกสำลีไปก็จบ
เออ
ใช่
ใช่
โชว์เล่นคืนอ่ะ
มันก็แต่เราก็ไม่ได้ พอคิดอย่างนี้ก็น่าคิดนะ
ห้อง
ระหว่างที่คุณยืนรอกันเนี่ยคุณรู้สึกได้ถึงอากาศร้อนมากเลยครับใครที่ถือหนังสือไว้เนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเย็นสบาย
โชคดีจัง
ห้องสมุดคือล็อกไปแล้วใช่ปะครับ
ห้องสมุดล็อกไปแล้ว
หรือเราลองไปหาไอ้แจ็คที่สถานพินิจแล้วบอกมันว่าเราหาหนังสือไม่เจอแต่ลองตะล่อมถามมันว่าอยากได้ไปทำไมไหม
นั่นน่ะสิ
บอกมันว่าหา
นี่เหมาะฉลาดให้เรา
แต่อย่าลืมนะครับว่าแจ็คเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ popular ในสายชั้นเรียนมากแล้วเขาก็เป็นคนที่ พาพวกคุณเนี่ยไปปาร์ตี้ไปสนุกด้วยกันหลายครั้งมากเลยคุณไว้ใจเขาได้ระดับหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนเด็กเด็กป๊อป
ในเนี้ยใครสนิทกับแจ็คที่สุดเนี่ย
สนิทเท่าๆกันแล้วกัน <laughs> อาจจะไม่ได้คิดมา <laughs> อ่ะพวกคุณจะไปกันต่อเลยไหมครับ
เอางี้เดี๋ยวไปกันก่อนดีกว่า
โอเคตอนนี้เป็นเวลาแบบพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้ว
แล้วจะเอาหนังสือเก็บไว้ในไหนเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนเหรอ
ใช่
แอบ
เอามา
อ่ะคุณ เก็บไว้นะครับเอาไปถือให้พวกคุณเดินทางกันไปต่อครับตอนนี้คุณอยู่บนชั้นค่อนข้างสูงชั้น4ชั้น5แล้วคุณก็จำได้ว่าถ้าจะไปสถานควิดดิชคุณต้องเดินลงไปซึ่งการเดินลงไปเนี่ยพวกคุณต้องผ่าน Grand Staircase ครับก็คือบันไดโถงบันไดของ harry potter ครับถ้าใครจำไม่ได้ครับโถงบันไดของ harry potter มีหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
หมุนมันอย่างนี้
นี่ครับค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่ง เป็นห้องโถงสูงที่มีบันไดเคลื่อนที่ได้ครับมันเป็นบันไดหินอ่อนสีขาวบ้างใหญ่บ้างเล็กกว้างชันงอนแง่น แล้วก็คุณจะเห็นว่ามีรูปภาพเนี่ยแขวนเต็มไปหมดเลยครับแล้วรูปภาพพวกนี้ก็เป็นคนที่พูดได้เลยครับ
หรือว่าเราจะถามเรื่องนี้กับ
เดี๋ยวเขาไปบอกคนอื่นนะ
ไม่ได้
ไม่เราแค่ถามเฉยๆเราไม่ต้องเอาให้ดูสิ
ทันทีที่พวกคุณเดินเข้าไปครับไฟที่จุดอยู่ตามโถงห้องเนี้ย ดับทั้งหมดเลยฮะ
อุ้ย เฮ้ย
แล้วคุณจากที่คุณได้ยินเสียงบันไดเคลื่อนเนี่ยคุณรู้สึกว่าบันไดพวกนี้มันเคลื่อนเร็วกว่าปกติครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าเป็นเพราะว่าหนังสือที่เราเอามาวะ
ไม่น่าแปลกใจแล้วล่ะ
ฮะ
ไม่แปลกใจเหรอ
อ้าวก็เอาของต้องห้ามมา
มันน่าจะเป็นเพราะหนังสือนี่แหละ
ชัวร์
โอ้ยเด็กๆเด็กๆเด็กๆคุณเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับออกมาจากภาคใช่ครับ Fat Lady ครับผมเธอเป็นคนที่ร้องเพลงโอเปร่าและทำแก้วแตกถ้าจำได้
อ้วน
โอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมฉันมองไม่เห็นอะไรเลยมันมืดไปหมดเลย
นั่นสิครับเดินเข้ามาก็มืดเลย
แปลกจริงๆแปลกจริงๆอ้าวแล้วนี่ไม่กลับบ้านกันเหรอจ้าวันปิดเทอมเนี่ย
Fat Lady แล้วเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหมครับ
โอ้ฉันอยู่ที่นี่มาก็นานตั้งแต่ฮอกวอตส์สร้างมานะฉันก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะ
ที่ครั้งแรกเลยเหรอ
เจมส์ครับ จังหวะที่เขาคุยกันอ่ะผมลอกอักษรรูนที่เขียนอยู่บนหน้าปกอ่ะลงสมุดจดตัวเองก่อน
ได้ครับอ้าวถ้าจะเดินลงไปก็ระวังระวังกันหน่อยนะจ๊ะมันดูอันตรายจังเลยฉันเลยกลัวกลัว
โอ้ Fat Lady ครับพอดีผมมีอย่างหนึ่งที่สงสัยอันเนี้ยคือมันเลยกลับบ้านช้าด้วยแหละ
จ้ะ
มันเป็นเกี่ยวกับวิชาอักษรรูนพอจะอ่านนี้ผมได้ไหม
อ๋อไหนขอดูสิจ๊ะ
ยื่นให้
โทษทีนะจ๊ะฉันไม่ค่อยรู้เรื่องเวทมนต์เท่าไหร่นะ
เอาเหรอครับแล้วมีใครรู้บ้างอ่ะ
ฉันก็สนใจแค่ร้องเพลงตอนนี้คุณเห็นว่าในรูปทุกคนหายไปหมดเลยครับ
เอา
ทุกรูปหายไปหมดเลยเหลือแค่ Fat Lady
ไหนๆก็ชอบร้องเพลงแล้วร้องเพลงให้หน่อยครับ
แกแต่
โอ้โห
สุดยอดจริงๆเลยจ้ะ
คนเลดี้ไม่เคยฟังเพลงไหนเพราะขนาดนี้
เออขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะ
อย่างน้อยในความมืดก็ยังมีเสียงสว่างๆของคุณ
โอ้โห ตอนนี้อีกแล้ว มีแล้วมีเลยมีแล้วมีเลย พอคุณ ชื่นชมเธอเนี่ยเธอก็บอกข้อมูลคุณว่าเออนี่จะบอกให้อย่าลืมนะว่าชั้นที่3ตรงก้าวที่38นะก้าวนั้นน่ะมันหายไปนะจ๊ะกระโดดระวังระวัง ปกติแล้วผมจะให้คุณแบบว่าไม่รู้ตรงนี้แล้วอาจจะพลาดได้แต่ว่าพอคุณชม Fat Lady คุณได้รางวัล
Complimentary
ไปพวกเรา
อันนี้เป็น challenge ที่พวกคุณต้องผ่านไปครับคุณจะลงไปยังไงดีครับ
แกเราควรจะถาม Fat Lady ไหมว่ารูปทุกคนหายไปไหนอ่ะ
ถามเขาหน่อย
ฉันคิดว่าพอเขาเห็นว่ามันมืดเขาก็กลับไปพักผ่อนกันนะจ๊ะเขาก็คงกลับไปนอน
แล้ว Fat Lady ไม่กลับเหรอครับ
โอ้ฉันก็ชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
โอเคงั้นขอบคุณมากนะครับ
จ้ะ
เฮ้ย
ก้าวระวังกันนะจ๊ะ
ได้
ดูจังหวะดีๆล่ะ
เฮ้ยพวกเราไม่ต้องก้าวหรอกเรามีสำลี
กูอีกแล้วเหรอ กูมานานหมดแล้ว
ไล่ลงมาชั้นหนึ่งเลย
โอ้เหนื่อยแล้วไม่ได้แล้ว
อ่ะก็ระวังก็ระวัง
ค่อยๆเดินไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ขั้นเดียวไม่เหรอ
เอาไปจ้ะเฮ้ยต้องระวังมากที่สุดนะเพราะถืออยู่
ได้
โอเคครับผมค่อยๆลงไปครับ
คุณค่อยๆลงไปใครจะไปก่อนครับ
ผมก่อนแล้วกัน
พอ dexterity check ครับผม
10
พอดีครับผมคุณกระโดดก้าวปุ๊บบันไดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โห
ปุ๊บปุ๊บพอดีครึ่มครึ่มแล้วคุณก็ก้าวข้ามคันที่มันหายไปที่ Fat Lady บอกพอดีครับปุ๊บ
ซึบ
แต่คุณมาถึงแค่ครึ่งตรงกลางครับคุณต้องลงไปอีกระดับหนึ่งคุณลงมาครึ่ง
ข้างล่างเป็นยังไงบ้าง
โคตรหวาดเสียวเลยค่อยๆลงนะค่อยๆลง
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
โอเคครับใครต่อครับจัดมาเลยครับ dexterity
จอห์นนี่อีกนิดครับ13ครับ
ครับผม โอเคผ่านครับจอห์นนี่อีลิคุณแบบว่าปุ๊บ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 ไต่กำแพงปั๊บปั๊บปั๊บ มีสไลด์เนี่ย
โอ้
มีสะดุดตรงขั้นหายไปเกือบไม่รอดเลยครับข้าวข้าม
มารีบมากูยับตามมาเร็วครับ
5 บวก2
5
7
อุ้ย dexterity เยอะซะด้วย
เรียบร้อย
เป็น7
ได้7
ผมตอนนั้นที่คุณชักผมลืมให้ inspiration คุณสามารถเก็บไว้ใช้ได้นะครับ ก็
โอ้ย
reroll
คือ
ขอบคุณ
ครับ
reroll
ค่ะ
reroll
ได้อ่ะ reroll ได้
reroll ใหม่เหรอ
ได้ครั้งหนึ่งเหรอ
ได้ครั้งหนึ่งฮะ แล้วใช้แล้วหมดไป
ควรจะ reroll ตรงนี้ไหมถ้าล่วงลงไป
ใช้แล้วหมดไปเลย
ใช่ใช่
ถ้าล่วงลงไปอันนี้ควรจะปล่อยให้ล่วงไหมนี่คือเจ็บจะล่วง
อะไรนะ ตอนนี้คุณก้าวพลาดครับ แล้วตอนนี้คุณกำลังจะโดนบันไดฟาด คุณจะเจ็บนิดนึงฮะ ถ้าคุณอยากใช้ reroll คุณจะใช้ไหมครับ หรือว่าคุณจะยอมโดนเจ็บ
ไม่ต้องหรอกเจ็บนิดนึงเองไม่เป็นไร
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิด
อ่ะเจ็บนิดๆก็ได้อ่ะ
ครับผม
ไม่ถ้างั้นอย่างผมรีบใช้เอสเซนดิโอช่วยเขา
มาไม่คุ้มหรอกมา
ผมขอให้ มันอาจจะ ปุบปับเกินไปเพราะว่า
อืม
โอ้ไม่ทันไม่ทัน
ปกติพวกนี้ต้องใช้ความเร็วในการไล่
อืม บันไดมันดังบึ้มบึ้มอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ผมทอย damage นะฮะ 1d4 ครับผม
อืม
damage เดียวครับผม
อืม
เลือดลด1ฮะ
โอ้ให้ชั่ว
อ้อ
โอเคครับฟาดนิดเดียวครับปึ๊บแต่คุณก็ผ่านไปได้ครับผมต่อมาใครจะไปต่อครับ
จิบจิบ
งั้นฉันลงไปก่อนนะ
เออ
ทำไมได้14เลยอ่ะ
<laughs> อยู่ๆก็แบว
อ๋อ บวก 2 เลยเหรอแต้ม
ไปครับผม
โอ้ย 10 บวก1ด้วย
โอ้โหผ่านพอดี โอเคผ่านพอดีครับคุณอัปเจอ
20
เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะแต่มันก็เลยกระท่อนกระแท่นแต่
ครับคุณ อ๋อโอเค
กระท่อนกระแท่น
ก็เอ้ย
ได้ครับมันทำให้คุณ steady มากขึ้น
ชั้นที่3ขั้นที่30 38 เอ้ย
คุณ acting อย่างนี้
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
คุณอยากได้ reroll ใช่ไหม
มันได้คนละอัน
อ๋อ
โอเคเหลือคุณคนเดียวแล้วครับสำลี
มาไม่มีเด็กไม่มีหาทั้งนั้น
อ่ะ
นี่ความสามารถตัวเองล้วนๆตาย
โอ้โห ได้6ครับผม
อุ้ย
เฮ้ย
ตายเลย
ทอยเลยทอยเลย
ผมให้คุณจัดการตัวเองเลยครับ
ฟาดเลย
คุณจะโดนแรงแค่ไหนครับผม 1d4 ฮะ
โอ้โน
โอ้โห1 damage ไม่สนุกเลย
โอเค
เบาๆเบาเบาๆเบา
โอเคครับ
มันดูอ๋อ
คุณโดนบันไดฟาดนิ้วซ้นนิดนึงปุ๊บ
ไม
โอ้ย่
9/10อย่างงี้
เอาล่ะ
ใช่ใช่ข้างหน้าคือ เทมโพเขาเรียกว่าอะไรนะ
บาดเจ็บ
เลือดปัจจุบันข้างหลังคือ
โอเค
max HP
อ่ะ
ทุกคนอยู่กันครบเปล่า
ครบแล้ว
เอ้ย
ๆโค้งครับ
ครบแล้ว
อ่ะ
เหลืออีกขั้นหนึ่งครับผม
32 นะ
อีกครึ่งหนึ่ง
ที่ต้องไปอีกครึ่งหนึ่งฮะใคร
อ่ะฉันต้อง
เดี๋ยว
จะไปก่อนครับผม
สู้แล้ว
เดี๋ยวสเกลก่อน
อ้าว
อ้าวโอเค
8ได้9สวยแล้ว
โอ้โหโดนครับผมโดนเต็มๆ
ตาย
ไป
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
2 damage ครับผมโดนบันไดฟาด
โอ้โห
อุ้ย
กันเป็น
เหลือ
เหลือ
โอ้ยโดน
เป๊ะ
ทีสองทีนะฮะ
บันไดฟาดกันแรงมาก
8 พวกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วย
10
โอ้ยพอดี
ผ่านพอดีครับผมโอ้โห
เฉียวเฉียว
ฉิวเฉียดแล้วเทิม
จอห์นนี่อิงเลยเก่งมาก
โอเคครับจอห์นนี่ลิสผ่านไปครับผมต่อมาครับคุณยาวครับ
ตามมาเร็วคุณยับ
ยับ อุ้ย
8บวก2 20
20ครับ
โอ้โห
ล้มแล้ว
โอ้โห คุณกระโดดไต่กำแพงบนราวเลยครับคุณวิ่งบนราวบันไดเลยครับปุ๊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 บผ่านไปได้ครับสไลด์เท่เลยฮะ
โอ้โห ยับ อันนี้โรงเรียนสอนนินจาแล้วนารุโตะแล้วเนี่ยมึง
ตอน
ถามจริงเหรอเนี่ยต่อไปประสาทเด่นแล้วนะ
เออ
ต่อมาครับ
เฮ้ย รอบนี้นายลงก่อน
เออมึงไปก่อนเลย
อะไรจะอยู่ เข้าปากอ่ะ
ปากบวมแล้ว
เข้านี่ปอก
โอเคครับผม
อ่ะผมก็กระชับไปให้แน่นๆครับ
โอ้
โอ้ย
สวยเช็ด
ไอ้นี่ได้หนึ่งกระโดดหัวปัก บันไดฟาดคอ
เป๊ะฟาดเลยฮะ
ต้อง reroll แล้วล่ะ
เดี๋ยวหนังสือแตกนะมึง
ต้อง reroll
ทอยแล้วทอยเจ็บดิ
ไม่งั้นผมจะช่วยแล้วนะ
คุณจะ reroll ได้นะคุณ reroll ได้นะ
จะ reroll ให้ช่วย
หรือว่าเอาเจ็บไหม
ถ้าเจ็บผมจะทอย2รอบ
มัน เบิ้ลนะ
อ๋อเพราะว่ามันหนึ่ง
มัน fumble
หนึ่งคือ
งั้น
critical fail ครับคือ fail อย่างหนักเลย
อ๋อ
อย่าเลยอย่าเลยถือหนังสืออยู่
งั้นทอยใหม่ดีกว่า
reroll ดีกว่า
reroll
ได้ครับผม reroll ครับ
ใช้สิทธิ์ reroll
เอาสัก 20
9
9
9 บวก
บวก 1 พอดีโอ
1 10
พอดีครับผ้ม 10ครับโอ้โห
ย อ่ะอันนี้เสียไปเลย
รอดครับตอนแรกครับจังหวะที่คุณคังครับคุณอ
อ่ะเสียวไส้
อ่ะไปสิเฮ้ย
บึชเฮยครับอบึชเฮยครับคุณกระโดดข้ามแล้วคุณลืมเห็นว่าไอ้บันไดเนี่ยมันจะมาฟาดหัวคุณครับ
เฮ้ย
คุณเกาะปุ๊บเหวี่ยงฟุบไต่กำแพงเป็นวงกลมปั๊บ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 ลงไปได้พอดีครับผมรอดครับผม
เฮ้ย อัปปะจะเฮ้ย
นี่มันฮอกวอตส์นินจาชัด
คุณ ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยครับว่าคุณทำได้ไง โอเคเหลือคนเดียวแล้วครับสำลี
ลงมาเลยสำลี
ฮึบ ตาย
6 คุณพลาด2รอบเลยนะครับไม่มีอะไรช่วยด้วยเต็มๆเลยนะครับ
ป่ะ
อ่ะผมไล่ไอ้นี่เลยครับวิงการเดียมให้เขาลอยเข้ามา
ระหว่างที่เขาล่วงใช่ไหม
ใช่
คุณแน่ใจนะ
เขาอยู่ข้างล่างไงฮะ
ใช่ผมอยู่ข้างล่างผมรอรับเลยเผื่อเขาตกเผื่อเขากระเด็นออกมา
รอให้หยุด
ได้ครับผมให้ครับผม
วิงการเดียมเลวิโอซา
คุณสำลีครับคุณก้าวพลาดครับปึ๊บแล้วคุณล่วงลงไป
เฮ้ย
เอ
กำลังจะกระแทก้พื้นแล้ว
ย
ซึบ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 กระตุกเข้ามา
อยู่ๆคุณก็ลอยขึ้น
โอ้โห
เฮ้ย
คุณให้เพื่อนคุณช่วยไว้ครับได้
ครับ
inspiration ครับผมช่วยคุณเพื่อน
โอเคครับผมเย
ใครอยู่ใกล้สำลี
จำไว้ว่าได้
้
เราจับสำลีเอาไว้ได้ไหม
นะฮะจำไว้ว่าได้
inspiration หนึ่ง
โอเค
อ๋อได้เพราะว่าช่วยเขาเหรอ
ใช่
หนึ่งก็มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊
ถือว่าเป็นการ role play ที่ดีครับ
อ๋อ
บปึ๊บปึ๊บ
เสียสละเพื่อช่วยเพื่อน
อ๋อโอ้ย ทำไมได้ลูกนี้อ่ะ
ผมใจดีครับผมให้หมดฮะ
ไม่เขาตั้งไว้ให้ตัวเองเหมือนจะได้จำได้
อ๋อ
เอามาหนึ่งเลขก็พอ
ผมเหรียญดี20ผมหมดแล้วอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
โอเค
โอเคอ่ะต่อมาครับทุกคนลงมาได้ อย่างเจ็บเจ็บนิดๆโอ้เคต่อมาพวกคุณก็
เย คนนี้ไม่นิดนะ
รอห่างกันบวมเลย
<laughs> พวกคุณจะเดินออกไปที่สนามควิดดิชเลยไหมครับ
ดูรอบๆก่อนครับเพราะว่าทำไมมันถึงได้มืดแบบนี้ก่อนเพราะว่าทางอาจจะมืดหรือว่ามีอะไรแบบ
มีอะไรให้ทำก่อนหน้านี้
อาจจะอันตรายหรือเปล่า
เฮ้ยหรือเราลองหยิบหนังสือออกมาไหม
ออกจากตรงนี้ก่อนก็ได้
เอ้ยเราเปิดหนังสือดูได้ไหม
จะดีเหรอ
ได้ครับถ้าอยากครับ
อ้าวยังไงวะให้แจ็คก็ต้องเปิดป่ะ
เออ
เออช่างแม่งเปิดเลยแล้วกัน
เออเราเปิดเลยดีกว่า
เออเราอุตส่าห์
แต่
ผมก็
พยายามตั้งเยอะ
โอเคครับ
เป้ออกมา
เราออกจากตรงบันไดก่อนดีกว่าไหมกลัวลูกหลง
เออ เออไปไป
โอเคพอคุณออกมาจากตรงบันไดสักพักหนึ่งคุณก็เห็นว่าไฟมันก็กลับมาเปิดปกติบันไดกลับมาสโลว์เหมือนเดิม
อ้าว
โอเค งั้นส่องหัวกลับไปดูพวกที่อยู่ในรูปภาพกลับมาปะ
กลับมาครับ
เอา
โทษนะครับมีใครรู้อักษรรูนบ้างครับ
เอ้ยไอ้หนูเอ้ยพวกเราก็เป็นแค่ประชาชนธรรมดานะไม่ใช่พ่อมดแม่มดอะไรกันขนาดนั้น
ไม่ได้มีใครมาเล่าให้ฟังเลยเหรอครับ
เรื่องรูน่ะเหรอ ขอคิดก่อนนะขอคิดก่อนนะขอดี20มาครับ
จงออกมาเลข20 6
โอ้ยดัน
บวก 2 7 8
ไม่มีใครรู้หรอกหนูเอ้ยกลับบ้านไปไอ้พวกเด็กน้อยถ้าอยากรู้เรื่องรูนก็ไปถามอาจารย์เอานะ
เฮ้ย ทุกคนทุกคนงั้นเราไปหอที่มันมีตรงไหนที่มีภาพอาจารย์ไหมอะถามอาจารย์เนี่ย
เออ
ถามอาจารย์อาจารย์ก็รู้ดิ
ก็ใช่ดิ
อ้าวก็อาจารย์จริงๆกับอาจารย์ในรูปมันคนละคนกันอะ
ไม่มาถึงอาจารย์ในรูปไง
เหรอเขาจะยอมบอกอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เอาลองดู
ถ้าจากที่คุณคิดตอนนี้อาจารย์น่าจะกลับบ้านกันหมดนะ
ไม่รูปอาจารย์ที่แบบอาจารย์เก่าตายไปแล้วแล้วมีรูปไง แบบรูปอาจารย์ในหออย่างเงี้ยมีไหม
มันก็ต้องอยู่ในฮอลล์ ต้องกลับเข้าไป
ต้องขึ้นบันไดใหม่ดิ
โอ้ยไม่เอา
โอ้กูไม่ไหวเลย
ไม่เอาไม่เอา
งั้นเราลองเปิดหนังสือดูไหมล่ะ
เผื่อข้างในเป็นภาษาอื่น
ใช่
เหรอ
เผื่อเป็นภาษาที่เรา
จะว่าไปตอนที่จะเพิ่งออกมายังไม่ได้เช็คหน้าปกเดี๋ยวขอลองเช็คดูก่อนละกันว่าเป็นแบบยังไงด้วยความรู้ที่มี
หมายถึงเช็คอะไรนะครับ
เช็คดูว่าหน้าปกหนังสือเนี่ยคือหนังสืออะไร จากความรู้ที่แบบเรียนมาอาจจะคืออาจารย์ไปบ้างแล้ว
จากที่ผมบอกคุณสำลีไปตอนนั้นก็คือเหมือนเอาไว้กักเก็บเวทมนต์
น่าจะเก็บเวทมนต์ที่เป็นอันตรายแน่
ๆลองเปิดแล้วกัน
หรือว่ามัน
เปิดขึ้นมามันจะมีคำสาปอะไรโผล่มา
ก็เปิดหันออกได้ไหม
เปิดหันไปทางทิศตะวันออก เหรอ
ได้ ได้ครับ
หันออกไปทางที่ไม่มีคน
แล้วเราก็ชะโงกอย่างนี้ไง
ไม่หันไปก่อนแล้วเปิดปุ๊บถ้าไม่มีอะไรเราค่อยมาอ่าน
อ๋อ
งั้นมึงเป็นคนแรกนะ
ได้งั้นผมเปิดหันไปที่ที่เข้ากำแพงที่ไม่มีคน
โอเค
ครับคุณหยิบหนังสือขึ้นมาครับคุณสัมผัสได้เลยครับว่ามันเหมือนแบบแก้วใสบางๆเป็นเหมือนน้ำแข็งอะไรคุณสัมผัสได้ถึงความเย็นพอคุณเปิดครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมว่า
เอ้ยอย่ามาทางกูสิ มึงอ่านสิ
ก็มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เล่นละเอียดเล่นละเอียด
เฮ้ยหรือว่าจะให้เราไปดูเพราะว่าเรามีความสามารถที่จะหลบหลีกเวทได้บ้าง
เอามาดูอ่ะ
งั้นเราชะโงกหน้าไปดู
คุณชะโงกหน้าไปดูครับไม่มีตัวหนังสืออะไรเขียนไว้เลยครับเป็นเหมือนใสคุณเห็นแค่หน้าเพื่อนคุณ
เฮ้ยแสดงว่าลงคำ
อาฟาจะเฮ้ยเธออยู่ในหนังสือ
แสดงว่ามันเป็นตัวอักษรล่องหนด้วยต้องมีคนที่รู้คาถาในการใช้
ใช่มันต้องใช้คาถาเพื่อเปิดเผย
เอาไปให้แจ็คแม่งแล้วกันให้มันซวย
ไม่งั้นเรา
หรือว่าเราก็ควรจะถามแจ็คว่าแจ็คจะทำอะไรหลอกให้มันเล่าเอาเหล้าให้มันกิน
ใช่
แล้วเสร็จพอรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงค่อยแบบไอ้เจอแจ็คเรามีได้ปะ
น่าสนใจ
เซอร์ไพรส์เป็นการเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวไม่งั้นมันจะดึกไปหน่อย
ปะไปกันดีกว่า
ใช่หมายถึงเนี่ยกูเดี๋ยวกูจะกลับบ้านเนี่ย
เรื่องจริง
เรื่องจริง
แถวนั้นมีไม้กวาดไหมครับไม้กวาด
ไม่มีครับผมแต่คุณเดาได้ว่าน่าจะมีในสนามควิดดิชครับ
งั้นเดี๋ยวไปที่นู่นกันเลย
เราก็เดินทาง
จาก
คุณก็เดินทางไปครับพอคุณเดินออกมาเนี่ยคุณก็สัมผัสได้ถึงอากาศร้อนของเย็นวันหน้าร้อนนะครับผมคุณก็เหงื่อแตกระหว่างเดินไปครับคุณไปถึงหน้าสนามควิดดิชครับผมแล้วคุณก็เห็นว่าทางเข้าเนี่ยมีแจ็คเพื่อนของคุณยืนรออยู่แจ็คเนี่ยเป็นหนุ่มเหมือนหนุ่มเมกาแบบเมกันเลยสูงกล้ามใหญ่ผมทองหล่อขาวอะไรเงี้ยครับ
ต่างกับกูสิ้นเชิงเลย
คนละเรื่องกับพวกเราเลยนะ
ไป hang out กับแจ็คแล้วนะ
คุณเห็นว่าแจ็คเนี่ยกำลังรั้งเพื่อนบางคนที่เหมือนแบบเขาเหมือนเขาท่าทางจะกลับบ้านเขาบอกแบบเฮ้ยอยู่ก่อนดิอยู่ก่อนเฮ้ยนั่นไงมาแล้วเอ้าเฮ้ยให้เร็ว
แจ็คแจ็คคนนี้แจ็ค
เร็วเข้าโอ้โหทำไมช้าอย่างนี้ล่ะเร็วๆเข้าไปข้างในเร็วเข้าไปข้างใน
ดูหน้ามันดิไม่ช้าได้ไง
โอ้ไปโดนอะไรมาเลยเนี่ย
โอ้ยบวมหมดแล้ว
มาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนพวกคุณจะเข้าไปเลยไหมครับ
เข้าไปเลยครับ
เข้าไปในไหนนี่
เดี๋ยวดิ
สนามควิดดิชครับผม
แจ็คไอ้หนังสือนั้นมันคือหนังสืออะไรวะ
เฮ้ยรอดูเดี๋ยวก็รู้มันเป็นหนังสือที่จะทำให้พวกเราอ่ะไม่ต้องร้อนอีกต่อไปเว้ยในหน้าร้อนเนี่ย
อะไร Frozen เหรอ เอลซ่า
เลยประมาณนั้นเลย
เอ้าแล้วก็ไม่บอกแล้วทำไมอยู่ในห้องต้องห้ามวะ
ก็มันเป็นเวทต้องห้ามไง
ทำไมถึงเป็นเวทต้องห้ามล่ะถ้ามันทำให้ทุกคนเย็นสบาย
มันก็เสกหิมะให้ตกลงมาเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะมันก็ทำให้เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
อุ้ย Storm Gust เหรอ
อ้าวแล้วอย่างนี้
ไม่ขนาดนั้น แรงนรก
แรงนรกว่ะ
ติดแรงนรกว่ะเอาเข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ คุณตามเข้าไปไหมครับ
เดี๋ยว
ตามครับ
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย
โอเคครับ
เฮ้ยแจ็คแต่หนังสือไม่ได้อยู่ที่กูนะ
เอามานี่เอามาให้ฉัน
ไม่มีไม่เหรอ
ก็ถึงได้บอกว่าไม่ได้อยู่ที่ผมไง
อ๋อแล้วปาร์ตี้ถึงไหนแล้วแจ็คข้างในทุกคนทำอะไร
ทุกคนรอพวกคุณอยู่เนี่ย
ทำไมรอ
หนังสือนั้นไม่งั้นปาร์ตี้จะไม่เปิด
อะไรวะ
เอา
อ้าวเหรอ
ไป
เร็วอยู่ของกับใครเร็ว
เอางี้เดี๋ยวขอไปกินเบียร์ก่อน
จะเปิดงานแล้วมาอยู่ด้วยกันก่อน
แป๊บเดียว ขอเดินแยกไป หิวมากเลยเนี่ย
เร็ว
ขอกิน5 นาทีขอ5 นาที
เขาเดินไปกระชากกระเป๋าทีละคนเลยครับเขาชากระเป๋าคุณฮะ
เฮ้ย
ส่งต่อไป
เขาเห็นครับเฮ้ยนี่ผู้นายเล่นอะไรกันเนี่ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
แอคคิวเฮ้ยเอาลอยมาครับปุ๊บ
อ้าว
ไปเข้ามาเร็วชักช้าอยู่นั่นแหละ
กูขอโทษกูไม่ทัน
ไปไม่เป็นไรหรอก
โอเคแม่
ไป
มึงโยนให้ใคร
เขาอยากได้แล้วถ้าเขาเรียก
ให้ใคร
ไล่ตะเปเนี่ย
เสือกไปโยนให้กู กูหนึ่งเองกูเน้นแข็งแรง
ช่างแม่งเอาไป
โอเคครับพวกคุณเข้ามาในสนามควิดดิชครับสนามควิดดิชเนี่ยเป็นสนามรูปวงรีครับคุณเห็นว่ามีสนามหญ้าสีเขียวขจีสวยงามครับก็จะมีที่นั่งคนดูล้อมรอบเหมือนกับสนามบอลเลยครับแล้วก็จะมีที่แปลกก็คือจะมีอัฒจันทร์เป็นเสาสูงเนี่ยขึ้นมาเป็นเสาๆแล้วเสาพวกนี้จะตกแต่งด้วยสีสันของบ้านทั้งสี่ครับจะเป็นรูปลายตารางหมากรุกแล้วก็มีคนเป็นกลุ่มคนยืนรอตรงกลางสนามหญ้าครับบางคนก็แต่งชุดแฟนซีมีอุปกรณ์เต็มไปหมดแล้วเขาก็ดูร้อนมากเลยครับถ้าใครจำสนามควิดดิชไม่ได้คือภาพนี้ครับผมนี่ครับ
ถาได้
สวยงามประมาณนี้ครับผม
คืนนี้กลับบ้านไปดู harry potter นะกู
อะไรนะ
คืนนี้กลับบ้านไปดู harry potter นะกู
โอเคครับพอแจ็คได้กระเป๋าคุณไปเนี่ยเขาก็เปิดหนังสือแล้วเขาก็นี่ไงนี่ไงแล้วเขาก็เอาไปหยิบให้กับเด็กเนิร์ดผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแบบใส่แว่นกลมๆอะไรเงี้ยผมสีทอง
คนนี้มันน่าจะรู้
แล้วจากหลังจากนั้นแจ็คก็หยิบคาถามาติดที่คอครับแล้วคราวนี้เสียงเขาก็ดังขึ้นทันทีเหมือนประกาศ
ไมโครโฟนนะ
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในปีนี้แล้วก็ขอโทษด้วยนะที่ช้า เราจะเริ่มงานกันณบัดนี้ แล้วก็มีแค่พวกคุณครับที่เฮทุกคนมองไปที่พวกคุณหมดเลยครับว่าไอ้พวกนี้มาช้าอะไรประมาณนั้น
กูเปล่า
ระหว่างพูดก็เหมือนแบบมีผู้ชายคนหนึ่งครับแตะเหมือนแตะอะไรเพื่อนแล้วก็ กลับอะไรเงี้ยแล้วแต่เพื่อนก็ยังไว้ไม่ให้กลับ ประมาณนี้หลังจากนั้นครับเด็กผู้หญิงคนนั้นก็เปิดหนังสือฮะแล้วเธอก็เอาไม้คทา รีวิวเร็วพิงคุณเห็นว่ามันมีแสงเปล่งประกายออกมาครับ ตัวหนังสือสีทองค่อยๆไล่ออกมาจากหนังสือเล่มนั้นครับ
จดตามครับ
จดอะไรนะฮะ
จดตัวอักษรที่ลอยอยู่
มันอยู่ในหน้าหนังสือครับ
เอ้าเหรอ
ในหน้าหนังสือใช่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 
แต่ว่ามันใสนี่
อ่ะคุณสามารถจดได้ครับ คุณสามารถจดได้ โอเค คุณจดตามครับผม ต่อมาเด็กผู้หญิงคนนั้นครับ ก็พยายามอ่านตัวหนังสือที่มันเป็นเหมือนภาษา อักษรรูนเก่า เธอก็พูดออกมาครับว่า คุณต้องห้ามไล่ดินโฟคาดินบลิซิโออันนี้แสงมันก็พุ่งไปแสงสีน้ำเงิน ขึ้นไปบนฟ้าครับ